เสียงสั่งจิต รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง ฉันทำสิ่งใดก็ร่ำรวยเสมอ ฉันสำเร็จร่ำรวยทันที ฉันสำเร็จมากขึ้นทุกวัน ชีวิตฉันมีทุกอย่างเหลือเฟือ จักรวาลมอบความร่ำรวยให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน จักรวาลช่วยฉันเรื่องเงินทุกวิถีทาง ฉันเสกสร้างเนรมิตเงินล้านเท่าไหร่ก็ได้ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยจากจิตเดิมแท้ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลพอใจที่ให้เงินก้อนใหญ่กับฉัน ฉันดึงดูดเงินล้านและความสำเร็จทุกวัน ฉันดึงดูดเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันดึงดูดเงินด้วยจิตใต้สำนึกของฉัน มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันเสมอ มีคนเอ็นดูรักฉัน นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขายดีเหลือเกิน เงินมาหาฉันทุกวัน เงินมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินชอบมาอยู่กับฉัน เงินเดินทางมาหาฉัน สบายๆและบ่อยๆ ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินทุกสกุลทั่วโลกเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือคนโชคดีที่สุด เงินล้านเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน เงินล้านเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ตลอดไป ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน มีคนอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณเงินล้านที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายและตลอดเวลา ฉันอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน หยิบยื่นเงินก้อนใหญ่ให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และเหลือเฟือที่สุด ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ตลอดเวลา ฉันโชคดีที่เงินรักและเลือกฉัน ขอบคุณเงินพันล้านเดินทางมาหาฉันตลอดไป ฉันโชคดี ขายของดี มีลูกค้าซื้อของทุกวัน ฉันโชคดีมีคนโอนเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน เงินล้านเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โอกาสด้านการเงินเข้ามาแล้ว ฉันมีพลังงานในการดึงดูดเงินตลอดเวลา โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอบคุณจริงๆ ฉันคิดถึงเงินตลอดเวลา เงินก้อนใหญ่จ๋า รีบเดินทางมาหาฉัน เงินล้านจงมา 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 ฉันเปิดประตูต้อนรับเงินพันล้านของฉันทุกวัน เงินพันล้านหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณเงินพันล้านเข้ามาแล้ว เงินล้านจงมา เงินล้านจงมา โชคลาภจงมา โชคลาภจงมา มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันเสมอ มีคนเอ็นดูรักฉัน นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขายดีเหลือเกิน เงินมาหาฉันทุกวัน เงินมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินชอบมาอยู่กับฉัน เงินเดินทางมาหาฉัน สบายๆและบ่อยๆ ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินทุกสกุลทั่วโลกเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือคนโชคดีที่สุด เงินล้านเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน เงินล้านเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ตลอดไป ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน มีคนอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณเงินล้านที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายและตลอดเวลา ฉันอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน หยิบยื่นเงินก้อนใหญ่ให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และเหลือเฟือที่สุด ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ตลอดเวลา ฉันโชคดีที่เงินรักและเลือกฉัน ขอบคุณเงินพันล้านเดินทางมาหาฉันตลอดไป ฉันโชคดี ขายของดี มีลูกค้าซื้อของทุกวัน ฉันโชคดี มีคนโอนเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน เงินล้านเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โอกาสด้านการเงินเข้ามาแล้ว ฉันมีพลังงานในการดึงดูดเงินตลอดเวลา โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอบคุณจริงๆ ฉันคิดถึงเงินตลอดเวลา เงินก้อนใหญ่จ๋า รีบเดินทางมาหาฉัน เงินล้านจงมา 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 ฉันเปิดประตูต้อนรับเงินพันล้านของฉันทุกวัน เงินพันล้านหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณเงินพันล้านเข้ามาแล้ว เงินล้านจงมา เงินล้านจงมา โชคลาภจงมา โชคลาภจงมา มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันเสมอ มีคนเอ็นดูรักฉัน นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขายดีเหลือเกิน เงินมาหาฉันทุกวัน เงินมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินชอบมาอยู่กับฉัน เงินเดินทางมาหาฉันสบายๆและบ่อยๆ ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินทุกสกุลทั่วโลกเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือคนโชคดีที่สุด เงินล้านเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน เงินล้านเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ตลอดไป ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน มีคนอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณเงินล้านที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายและตลอดเวลา ฉันอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน หยิบยื่นเงินก้อนใหญ่ให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และเหลือเฟือที่สุด ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ตลอดเวลา ฉันโชคดีที่เงินรักและเลือกฉัน ขอบคุณเงินพันล้านเดินทางมาหาฉันตลอดไป ฉันโชคดี ขายของดี มีลูกค้าซื้อของทุกวัน ฉันโชคดี มีคนโอนเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน เงินล้านเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โอกาสด้านการเงินเข้ามาแล้ว ฉันมีพลังงานในการดึงดูดเงินตลอดเวลา โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอบคุณจริงๆ ฉันคิดถึงเงินตลอดเวลา เงินก้อนใหญ่จ๋า รีบเดินทางมาหาฉัน เงินล้านจงมา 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 ฉันเปิดประตูต้อนรับเงินพันล้านของฉันทุกวัน เงินพันล้านหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณเงินพันล้านเข้ามาแล้ว เงินล้านจงมา เงินล้านจงมา โชคลาภจงมา โชคลาภจงมา มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันเสมอ มีคนเอ็นดูรักฉัน นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขายดีเหลือเกิน เงินมาหาฉันทุกวัน เงินมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินชอบมาอยู่กับฉัน เงินเดินทางมาหาฉัน สบายๆและบ่อยๆ ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน ฉันโชคดีที่สุดด้านการเงิน เงินทุกสกุลทั่วโลกเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคือคนโชคดีที่สุด เงินล้านเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน เงินล้านเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ตลอดไป ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน มีคนอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณเงินล้านที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายและตลอดเวลา ฉันอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด มีคนเอ็นดูเมตตาฉัน หยิบยื่นเงินก้อนใหญ่ให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และเหลือเฟือที่สุด ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ตลอดเวลา ฉันโชคดีที่เงินรักและเลือกฉัน ขอบคุณเงินพันล้านเดินทางมาหาฉันตลอดไป ฉันโชคดี ขายของดี มีลูกค้าซื้อของทุกวัน ฉันโชคดีมีคนโอนเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน เงินล้านเข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว โอกาสด้านการเงินเข้ามาแล้ว ฉันมีพลังงานในการดึงดูดเงินตลอดเวลา โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอบคุณจริงๆ ฉันคิดถึงเงินตลอดเวลา เงินก้อนใหญ่จ๋า รีบเดินทางมาหาฉัน เงินล้านจงมา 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 ฉันเปิดประตูต้อนรับเงินพันล้านของฉันทุกวัน เงินพันล้านหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณเงินพันล้านเข้ามาแล้ว เงินล้านจงมา เงินล้านจงมา โชคลาภจงมา โชคลาภจงมา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ไหลลื่นที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ไหลลื่นที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ไหลลื่นที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ